ไบรอัน เอ็มบูโม่ตอบตกลงแล้ว เตรียมย้ายซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ รายงานจากเดวิด ออนสตีน นักข่าวชื่อดังจาก The Athletic เผยว่าไบรอัน เอ็มบูโม่กองหน้าตัวจี๊ดของเบรนท์ฟอร์ด ได้ตัดสินใจเรียบร้อยว่า เขาจะย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแม้จะมีอาร์เซนอล นิวคาสเซิลและสเปอร์รุมจีบอยู่ก็ตาม ตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย แมนยูต้องเข้าไปเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อเคลียร์เรื่องค่าตัวของแข้งวัย 25 ปีรายนี้ให้ลงตัวเท่านั้น สำหรับผลงานในฤดูกาล 2024-2025 ที่ผ่านมา เอ็มบูโมถือว่าโชว์ของแบบจัดเต็ม ลงสนามไป 42 นัด ยิงไป 20 ประตู และทำอีก 9 แอสซิสต์ ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก นี่คือดีลที่แฟนปีศาจแดงหลายคนรอคอย โดยเฉพาะเมื่อแนวรุกของทีมยังขาดความคมและความหลากหลาย การได้เอ็มบูโมเข้ามาอาจช่วยเปลี่ยนมิติเกมรุกได้ทันที แฟนแมนยูคิดว่าไง เอ็มบูโมจะตอบโจทย์หรือไม่ และค่าตัวควรอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะคุ้ม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ